สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Jetsada Chomkiaw คลิปนี้ผมจะมาสอนนะครับการสร้างข้อความสุ่มด้วยฟังก์ชัน rand lorem และ rand.old นะครับ ฟังก์ชัน rand สุ่มตัวเลขด้วยฟังก์ชัน rand ฟังก์ชัน rand จะ return ค่าตัวเลขออกมาใช้ฟังก์ชันแบบไม่ใส่พารามิเตอร์ จะได้ค่าตัวเลขสุ่มจาก ศูนย์ ถึงค่าที่ return จากฟังก์ชัน getRandMax ถ้าใส่พารามิเตอร์มีรูปแบบคือ rand int min int max min คือค่าน้อยที่ให้สุ่มออกมาได้ max คือค่ามากที่สุดที่ให้สุ่มออกมาได้ ตัวอย่างถ้าเราพิมพ์นะครับ ก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ก็ enter สองทีแล้วก็พิมพ์ enter สองทีแล้วก็พิมพ์ลงท้ายด้วย นี้นะครับ จากตัวอย่างใช้ฟังก์ชัน rand ครั้งแรกเป็นการใช้แบบไม่มีพารามิเตอร์ ผลลัพธ์จะออกมาในช่วง ศูนย์ ถึงค่า return จากฟังก์ชัน getRandMax ครั้งที่สองเป็นการใช้แบบมีการกำหนดค่าน้อยสุดกับมากสุด ผลลัพธ์จะออกมาในช่วงน้อยน้อยสุดถึงมากสุด ในตัวอย่างคือ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย ฟังก์ชัน rand ส่งกลับฟังฟังก์ชัน rand rand ส่งกลับจำนวนจริงแบบสุ่มที่แจกแจงเท่าๆกันซึ่งมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ และน้อยกว่า หนึ่ง จำนวนจริงที่สุ่มมาใหม่จะถูกส่งกลับทุกครั้งที่มีการคำนวณเวิร์กชีต ไวยากรณ์ rand ไวยากรณ์ของฟังก์ชัน rand ไม่มีอาร์กิวเมนต์ ข้อสังเกตเมื่อต้องการสร้างเลขจำนวนจริงแบบสุ่มระยะสุ่มระหว่าง a และ b ให้ใช้ ถ้าคุณต้องการใช้ rand เพื่อสร้างหมายเลขสุ่มแต่ไม่ต้องการให้ตัวเลขเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่มีการคำนวณเซลล์คุณสามารถใส่เท่ากับ rand วงเล็บเปิดวงเล็บปิดในแถบสูตรแล้วกด เอฟ เก้า เพื่อเปลี่ยนสูตรเป็นตัวเลขแบบสุ่ม สูตรจะคำนวณและปล่อยให้คุณมีค่าเท่านั้น ตัวอย่างฟังก์ชันที่ใช้ใน Word หนึ่ง ฟังก์ชัน sum การใช้ข้ามเวิร์กชีตหลายแผ่น สอง. ฟังก์ชัน mod ตัวอย่างการใช้ใช้ในการหาเศษเหลือจากการหาร mod สาม. ฟังก์ชัน day ตัวอย่างการใช้ไวยากรณ์ day สี่. ฟังก์ชัน date ตัวอย่างการใช้ใช้การแปลงค่าตัวเลข สาม ชุด ปี เดือน วัน ให้กลายเป็นวันที่ date year month day ห้า. ฟังก์ชัน networkday ตัวอย่างการใช้ใช้หาเวลาทำงานระหว่างวันสองวันที่กำหนดโดยไม่นับวันหยุด สำหรับการสร้างข้อความสุ่มด้วยฟังก์ชัน rand lorem และ rand.old นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ